ก็ช่องผมนะฮะเป็นช่องที่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำเท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆก็แนะนำให้คนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าช่องนี้มีแต่คำหยาบคายนะฮะ โอเค ไอ้เหี้ยมึงมืดแปดรอบส้นตีน เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ GRIZZ Studio ครับผม เอาละเอาละเอาละ วันนี้ผมก็จะมา สุ่มกาชากันนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ คลิปแรกสำหรับ GRIZZ Studio ที่จะทำเกี่ยวกับเกม เจ็ดบาปนะ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นสายฟรีนะ ผมเป็น เอ่อ ฟรี คนเล่นแบบฟรีๆ เออ แม่งไม่เติมตังค์นั่นแหละฮะ <laughs> ก็คือ ก็จะมีคลิปสุ่มกาชาน่าจะน้อยนะ ส่วนทำคอนเทนต์ก็น่าจะยากเหมือนกันนะ เพราะผมก็กระจอกใช้ได้เลย แต่ว่าก็อยากทำอะนะ ก็หวังว่าทุกคนจะดูกันบ้างนะฮะ เอาละครับผม วันนี้ก็อยู่กับตู้ Step Up นะครับ สืบทอดเจตจำนงนะฮะ เป็นเจริโก้แดงนะฮะ ถึงมันจะใส่ชุดสีฟ้าก็เถอะ ครับผมในตู้นี้ก็มีผู้พิทักษ์เจริโก้นะฮะ เจริโก้แดง มีตะลุงคิง ซึ่งผมว่ามันเกลือนะ แล้วก็ Player ชิน Player ชินนี่ก็ดีครับ แล้วก็ราชินีแห่งระเบิดร็อกซี่ อันนี้ก็เก่งนะฮะ ฮาโลวีนอัศวินศักดิ์สิทธิ์โกเทอร์ อันนี้เป็นระดับ เอส เอส เลยก็ว่าได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าได้มันใช่เลยแหละ โอเค เป็นตัวที่แรงมากนะฮะ แล้วก็รูเซลครับ รูเซลนี่ก็เก่งนะ จริงๆเอาไว้เป็นมาสาน ผมว่าก็ดีนะ แต่เล่นเองก็โหดด้วย คือมันโหดมาก ยิ่งถ้ามี ulti เยอะๆก็คือโกง ครับผม แล้วก็ผู้ช่วยกีราด อันนี้ผมบอกว่าเกลือเลยได้ไหม ผมว่าไม่ค่อยโอเคนะ แล้วก็มาเป็นเซลดิตสีฟ้านะฮะ เซลดิตฟ้านี่ก็เก่งฮะ ก็เก่งเลยแหละ โอเคเก่ง โอเค ฟาวดินแห่งความเสียสละ ฟาวดินก็ถ้ามี ulti เยอะๆก็จะเก่งครับ ส่วนเดลี่เอดีนี่ก็เก่งอยู่แล้วนะฮะ โกง โอเค เอาละ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ เพชรนะครับ หรือคือหนึ่งการันตีนะฮะ ถึงตรงนี้เลย ถึงตรงน้องเจริโก้ตรงนี้นะฮะ เอาละครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้เยินเยอะมาเกือบสองนาทีแล้ว เรามาเริ่มรอบแรกเลยดีกว่า ไป มา รอบแรกฮะ เอาละ ต้องไม่เกลือ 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 มาแล้ว เหี้ยรอบแรกกูไอสัตว์ หืม <laughs> ไอ้เหี้ยมืดมาเลย โอ้โดนต่อยกระเด็น <laughs> อย่างเหี้ยเว้ย ไปไปสคริปต์ไป เสียเวลาวะ <laughs> อะไรวะ เปิดมารอบแรกก็แตกเลย อ่า แล้วก็ แล้วก็ นี่นะครับทุกคนฟังไปนะ ถ้าเกิดว่าเราโดนตบกระเด็นนะฮะ เราต้องรีดวง รีดวง ต้องกลับ ต้องกลับไปใหม่ก่อน <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้ตั้งใจให้คลิปมันยาวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดออกก็ได้แต่คือแบบไม่ได้เว้ยมันต้องรีดวงไม่งั้นแบบแม่งเกลือแน่ๆเลยอะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้คืองี้ถ้าเกิดว่าผมยังไม่ได้ เอ เอส อาร์ ใช่ไหมผมจะไม่กดสุ่มต่อในหน้าต่อไปเว้ย ต้องต้องกลับมารีดวงก่อนฮะมันเป็นความเชื่อนะฮะอย่าเพิ่งเชิญโถ เอาละฮะเอาละครับตอนนี้เป็นตู้ step up นะครับพอเป็นรอบที่สองเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราใช้เพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นฮะก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลย ไปเลยครับรอบที่สองไป ผมว่ารอบนี้กูจะไม่เกลือนะ เอาละต้องไม่เกลือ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 ต้องโกเทอร์พวกโกเทอร์โกเทอร์มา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  ว่าไงครับอือหือมืดอีกแล้ว มืดอีก เอาเอาแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างไงต่อฮะ กระเด็นไหมกระเด็นไหมไอสัตว์กระเด็นได้อีก อ่าเสียเวลานะฮะไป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  เอ้ยเหี้ยเกิดแดกอีกแล้วกู ส้นตีน ก็อย่างที่เคยพูดไว้นะครับเราต้อง กลับรีดวงฮะ สัตว์เอ้ยห่วยเอาละไปกันต่อเลย รอบที่สามนะครับมารอบที่สามเดี๋ยวนะ ต้องพูดยังไงดีวะ เอาล่ะเอาล่ะผมจะบอกว่าโกเทอร์ต้องมานะฮะเอาโกเทอร์เดลิ โกเทอร์เดลิโกเทอร์เดลิโอเคโกเทอร์เดลิ ไปสามสิบเพชรรอบที่สามไป โกเทอร์เดลิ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 ไอ้เหี้ยเครื่องค้างเลยสัตว์ ว่าไงครับตาชิงไหมตาชิงไหมเชี่ยมึงมืดสามรอบบ้าปะเนี่ย เว้ย ยังไงครับยังไงครับต่อยมาเอ้ยมาว่ะเอาแล้วเคาน์เตอร์ไงต่อครับเคาน์เตอร์ยังไงดัดว่าไงครับ นี่ดู ยิงมาดิอ้วน ก็มาดิครับสีอะไรไม่เอาสีทองนะมึง ยังไงครับไอ้ เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้มันเคาน์เตอร์ไปว่าเราต้องได้มา เอ็นชาร์โตเฮลดูเบส นี่โอเคการันตีฮ่าฮ่าไอเวน เอ่อโกเทอร์เดดิกเอ้ยสีทองเหรอเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่ดิอย่างนี้มันต้องแตกลุงใช่ไหมเพื่อน โอเคดัดมาแล้วหนึ่ง เย่ยศ สีฟ้ามาเลยนะฮะเอ้ยสีสีขาว นี่เกลือนะฮะ อ่านี่เป็น เอส อาร์ อีกใบหนึ่ง อืมเป็นอลิซาเบธ อูกาน่ารักจริงๆเลย เอ้ย เฮ้ย แสดงว่ามันต้องทองแตกรุ้งใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้ามันทองไม่แตกรุ้งนี่คือแบบ <laughs> เลิกเล่นเลยสัตว์ <laughs> แตกรุ้งแตกรุ้งเออนั่นแหละใครมาครับ เซลดิตฟ้านะฮะ เซลดิตฟ้าก็ ก็ดีนะ ก็ดีแต่ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่แต่ก็มาเถอะไป skip ไปหมดแล้ว อ่าโอเค ก็ได้เซลดิฟ้าเพิ่มหนึ่งนะฮะ ก็หลังจากที่เคยบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมได้ เอส เอส อาร์ แล้วเราจะเปิดต่อกันเลยนะฮะไป รอบที่สี่ go หลังจากเมื่อกี้ได้ เอ่อเซลดิฟ้ามาแล้วนะฮะแปลว่ารอบนี้เราต้องไม่เกลือต้องไม่เกลือไม่เกลือใช่ไหมเพื่อนไม่เกลือใช่ไหมเพื่อนอือหือกูว่าเกลือแน่ๆเลยสัตว์ฟ้ามืดอีกแล้วต่อยไหมยังไงครับเอ้ยเอาว่ะมาอีกแล้วเคาน์เตอร์ไปฮะยังไงต่อไปดัดพุ่งไปลูก เฮ้ มาดีอ้วน ว่าไงสีอะไรต้องสีสีลุงใช่ไหมสีลุงใช่ไหมสีลุงใช่ไหมเออไป เอ็นชัดเอลดิเบส นี่ไงล่ะกระแทกหน้าไปดิควาย <laughs> ตัวแตกไปเลยอ้วนน้อย ยังไงครับมากี่ตัวต้องมาตัวเดียวอยู่แล้วล่ะนะ <laughs> ตัวเดียวไหลครับเนี่ย โอเคเป็น อาร์ ไซมอนอีกแล้วเหรอไป ใครต่อไปใครเฮ้ยมาแล้ววะใครใคร
この魔力を存分に使える。
อืม พ่อไงสัตว์กูต้องดีใจไหมเนี่ยเจริโก้โอเคถือว่าได้เป็นเจริโก้ตัวใหม่นะฮะก็ถือว่า ก็ได้ ได้ก็ได้ หมดแล้วล่ะไป skip ไป โอเคครับถือว่ารอบที่สี่ก็ได้ เอส เอส อาร์ มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะฮะก็โอเคเลยนะ แล้วรอบต่อไปเป็นรอบที่ห้าครับรอบที่ห้าเขาจะการันตี เอส อาร์ ให้เรานะฮะเพราะงั้นรอบที่ห้า รอบที่ห้าไป เอส อาร์ ครับแบบนี้ต้องต้องป๋ามาแล้วใช่ไหมแบบถ้าเราได้ป๋ามาใช่ป่ะเราก็จะได้สองใบเว้ยพอเราได้พอได้สองใบปุ๊บก็มีการันตีเป็นสามหืมยังไงว่าเกลือแน่ๆเลยสัตว์อย่างเงี้ย <laughs> จากสภาพแล้วไม่น่ารอด ยังไงครับผมต่อยมาต่อยมาต่อยมาเฮ้ยรับได้ นี่ครับการที่เรารับได้เนี่ยแปลว่ายังมีโอกาสอยู่นะฮะ ยังไง ยังไงยิงมาอ้วนยิงมาอ้วนว่าไง ดัดว่าไงครับสีอะไรไม่เอาสีฟ้าสีทอง ก็มาดิสัตว์ ดูยังไงยังไง เอ่อ เกลือปะ ผมว่าเกลือนะ skip เลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแตกลุงเฮ้ยยังไงยังไงครับ ไอสัตว์เป็นไงเหี้ยเหี้ย โอ้ holy shit มึงอ่า โอ้ยเหี้ยตัวมีตั้งเยอะตั้งแยะมึงเอาคิงไว้กูทำควยเลยอ๋อ อ๋อมันเป็นรางวัล step up ด้วยเหรอ เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวตีนเหรอ ปวดหัวเลยว่ะ ดื่มน้ำแก้เซ็งแป๊บ โอเค อ่า สงบสติอารมณ์แบบรอบรอบที่หกครับรอบที่หก ทำไมคนอื่นเขาไม่เกลือแล้วทำไมกูมัน <laughs> ได้เหี้ยอะไรเนี่ยไปครับรอบที่หกครับ ไป ยังไง รอบนี้ป่าต้องมาแล้วใช่ไหมใช่ไหม อืมว่าไงครับตาชิงไหมไม่ชิงตัวเปล่าๆเลยไม่แปลงร่างด้วย ต่อยมาวืบกระเด็นเอ้ยรับได้เอ้ยรับได้ยังพอมีโอกาสฮะ ไหนไหนดัดดัดดัดโยนไปยังไงต่อ เยี่ยอ้วนห้าวก็มาดิสัตว์ โกนึกสุคิริสเกรุ สีไรสีทอง สีทองรับได้ก็มีโอกาสอยู่ไป ชาโตเฮลดูเกส กัดพ่อไงเหี้ย <laughs> เออไอ้บัดซบ เอาละครับก็เมื่อกี้เกลือนะฮะกลับไปรีดวงกันคุยมันมีตัวดีๆตั้งเยอะตั้งแยะนะเว้ยก็ได้เซลดิดฟ้ามาแต่ว่า ผมก็ไม่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อ่ะมันดีแหละแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อ่ะพูดยังไงดีวะ อืมแบบอย่างตัวอื่นๆก็ให้มาบ้างก็ได้นะ เอาละครับรอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยสองสี่หกรอบที่เจ็ดนะฮะรีดวงเสร็จแล้วก็มาเลยรอบที่เจ็ดมาใช้หนึ่งเพชรไปรอบที่เจ็ด โกเทอร์เดดี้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 ป๋ามายังไงป๋าเหี้ยอะไรสัตว์มืดชิบหายมึงมืดถึงรอบไม่ได้เหี้ย อัพแปลงร่างมายังไงต่อต่อยกระเด็น มันทำไมเนี่ย คุย สัตว์เฮ้ย อ่าเกลืออีกแล้วไปไปกลับไปดีดวงไป เฮ้ยอะไรวะจะสิบรอบแล้วว่ะ ได้อามากี่ตัววะเนี่ย ได้มาสองตัวอีกตัวหนึ่งเป็นการันตีก็เป็นสามตัว โอ้ อะไรวะ โกเทอร์เดลี่ผมอะ โกเทอร์เดลี่ผมอะ ไอ้เหี้ยไม่มาเลยอะไรครับเนี่ยเอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลารอบที่แปดแล้วนะครับ เอาละรอบที่แปดรอบที่แปดต้องมาแล้วโกเทอร์เดลี่โกเทอร์เดลี่โกเทอร์เดลี่ไป มาโกเทอร์เดลี่ ผมเชื่อว่ารอบนี้มันต้องมา เชื่อไหมเชื่อไหมไม่ไม่โกเทอร์ก็เดลี่อ่ะต้องมา เอาละเพราะงั้นพูดเลยโกเทอร์เดลี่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 ป๋ามาไอ้เหี้ยมึงมืดแปดรอบส้นตีนเนอะตาชิงตาชิงยังไงครับตาชิงแล้วยังไงครับแปลงร่างกันสองปับปับปับกระเด็นเอ้ย ปับปล่อย ยังไงต่อครับไอ้เหี้ยอ้วนยิงมาพ่อตายตู้ม ดัดดัดสีไรดัดสีไรดัดสีไรสีสี ทองอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันตาชิง เฮ้ยโอเคได้แล้วได้หนึ่งตัว โกเทอร์ดีดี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 ไอ้เหี้ยโกเทอร์ดีดี หนึ่งตัวหนึ่งตัว ตัวแล้วยังไงครับตัวที่อะไร คนแรกเป็น เป็นอาริโอนี่นะฮะไปรุนเก่งฮะต่อไปแตกลุง ลุงเหี้ยอะไรสัตว์ <laughs> เกียร์มอ มาแตกลุง จิลเลียน ครับผมจิลเลียนครับ ต่อไปมาโอ้ยตัวเดียวไหลแล้วกูไม่ได้นับแล้วเนี่ยอะไรนะกูเธอดีนี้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 กูเธอดีกูเธอดีกูเธอดี อ่าร็อกซี่นะครับ
粉々にしたら切るしかな。
ก็ ผมผมอยากได้นะร็อกซี่ผมผมว่าร็อกซี่เป็นตัวที่ดีนะเก่ง เล่นกับทีมมนุษย์คือแบบโอเคเลยอะ คือเก่งมากฮะโอเคเพราะงั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับอันนี้ก็ skip ไป อ่าได้ร็อกซี่เขียวมานะครับ โอเคเลยต่อไปเป็นรอบที่เก้าแล้วนะครับ เอาละเอาละรอบที่เก้า ผมจะไม่รีนะเพราะว่าเราได้ เอ เอส อาร์ มาแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแปดรอบที่เก้าไปสามสิบเพชร go อะไรนะกดเธอได้นี้กดเธอได้นี้เฮ้ย คุณเห็นป่ะคุณเห็นป่ะผมผมเปิดแล้วแบบฟ้าแม่งมืด รอบที่เก้าเลยวะ ทำไมวะ คนบ้าเลยมันจะเปิดมืดทุกรอบวะเนี่ย มึงไม่ฟ้าสว่างให้กูหน่อยเหรอถามจริง ยังไง
今度こそケリをつける。
สีฟ้าไปดิ เออเยอะ อย่างเหี้ยเลยวะ ไม่ต้องลุ้นเลยสกิปไปเกลือเหี้ย ก็ ก็ เอาไงดีวะ ไม่รีแล้วกัน ไปเลยรอบสุดท้ายรอบที่สิบไปไม่รีไม่รีดวงด้วยยังไงก็ได้เจริโก้อยู่แล้วตัวหนึ่งนะฮะขออนุญาตไม่รีแล้วกัน กูเธอเดลิกูเธอเดลิกูเธอเดลิเอ้ยตาชิง โอ้โหเอางี้เลยเหรอแล้วมึงฟ้ามืดสิบรอบส้นตีนมากต่อยมาไอ้เหี้ยอ้า เกลือตัด อ้า มึงร้องกูก็ร้องอ่ะดับจริง ห่วยโอเคครับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ <sighs> กูละท้อใจ เอาละครับตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปเปิดสุ่มกาชาหนึ่งการันตีนะครับสองร้อยสี่สิบเพชรกับผม GRIZZ STUDIO นะฮะ ก็รวมทั้งสิ้นไปหนึ่งร้อยครั้งก็ได้อันนี้มานะ set up สร้อยสามอันกับ อ่าร็อกซี่อีกหนึ่งคนนะฮะ โอเค ดูซิวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะฮะกดอัศวินไป ได้อะไรมาครับ เช็คดิ ก็ได้เป็นร็อกซี่ตะลุงคิงห่วย กับเจลิโก้แดงนะฮะ ไม่อยากได้ลุงคิงเลยอ่ะเอามาทำไมวะ ส้นตีนเถอะ เชี่ยไอ้ร้อนว่ะ เอามาดูร็อกซี่กันก่อนนะฮะ ครับนี่ร็อกซี่ นี่ครับร็อกซี่เป็นฮาโลวีนราชินีแห่งระเบิดร็อกซี่นะครับ ก็มาดู skill ของร็อกซี่กันบ้างนะฮะ ร็อกซี่ก็สร้าง damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกับศัตรูหนึ่งรายนะฮะขั้นสองก็ถอนตั้งท่าขั้นสามก็แรงขึ้น ต่อไปก็เป็นปะทะตีหมู่ไม่สนพลังป้องกันนะฮะก็แรงดี ulti ก็ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เพิ่มเกรดอีกสองจุด จะ skill เดี่ยว นี่ครับเธอจะโหดที่เอกลักษณ์หนักมากครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของร็อกซี่เนี่ยบอกว่าเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวินถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ออัศวินผู้พ้องเผ่าเดียวกันก็คือเผ่ามนุษย์นะครับ เพราะว่าร็อกซี่เป็นเผ่ามนุษย์ ต่อหนึ่งคนนะ อืม ก็คือเจ๋งเลยแหละ ก็สำหรับตัวที่มาดูใหม่ๆใช่ไหมตาลุงคิงนี่ผมคิดว่าทุกคนคงไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่นะ ก็ช่างหัวแม่งเลย <laughs> ปล่อยไปตรงนั้นแหละ อ่า มีใครอีก นี่เจริโก้ ก็พูดถึงเจริโก้นะครับ ก็ skill แรกของเจริโก้ก็เป็นตีเดี่ยว เปล่าๆ พอเป็นขั้นสองก็สร้าง damage สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็แช่แข็งได้นะฮะ แล้วเขาบอกว่าเมื่อ แช่แข็งหนึ่ง turn เมื่อครบ turn เนี่ย หรือว่าถูกถอนจากบัญญัตินะ skill เอกลักษณ์จะสร้าง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่เหลือครับ อืม ก็ ต้องลองใช้ดูเหมือนกันนะ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะ ต่อไป skill ที่สองเป็นตีเดี่ยวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นห้ามหั่น ห้ามหั่นเนี่ยก็คือสร้าง damage เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเกรดท่าไม้ตายของเป้าหมายหนึ่งจุดนะฮะ ulti ก็ ไม่มีอะไรฮะ เป็นเพิ่ม damage critical สองเท่านะฮะ ทะลวง เป็นเอกลักษณ์มั่ง เอกลักษณ์ของเจริโก้เนี่ยบอกว่าหากอัศวินได้ หากอัศวินใช้ skill และสร้าง damage critical แก่ศัตรูเนี่ย จะมอบเอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เป็นเวลาเวลาสอง turn นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เจริโก้เนี่ยตีติดคิก็จะมอบ debuff ลดพลังป้องกันไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลดความสามารถด้านป้องกัน เออ ลดความสามารถด้านป้องกันนะ ไม่ใช่ลดป้องกัน ลดความสามารถด้านป้องกันนี่มันก็มีหลายอย่างนะฮะ ก็คือดีก็ดีแหละ ถ้าติดคิ แต่ตัวมันก็บางหน่อย แต่เห็นเขาบอกว่าปรับ stat ขึ้นมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะโหดขึ้นขนาดไหนนะฮะ โอเค ก็วันนี้ก็จะมา จริงๆก็เกือบจะจบแล้วนะ เกือบ <laughs> กดแล้วนะ เกือบจะจบแล้วนะ โอเค เมื่อกี้เราได้เซลดิตมาด้วยนะฮะ โอเคครับ อ่า เซลดิตฟ้าผมไม่ได้ปั้นเลยนะฮะ อัพท่าไม่ตายกันหน่อยดีกว่าฮะ ก็ได้มาหนึ่งอันนะ เพิ่มเข้าไป อ่า กดไป จริง ดูหน่อยแล้วกันฮะ เพื่อความอลังการ อ่า โอเคครับ ตอนนี้เซลดิตผมก็เป็นเลเวลสองนะครับ คมดาบไร้ปราณี แรงขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค ไว้ว่างๆสักวันหนึ่งฉันจะปั้นแกนะ เซลดิต นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง แล้วก็ อ่า สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืม กด ติดตาม อ่า ใช่ใช่ กดติดตามนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แต่จริงๆ แชร์นี้ไม่ต้องก็ได้นะ ผมคิดว่าหลายๆท่านน่าจะแบบว่าทำไมกูต้องแชร์มันด้วยวะไอ้สัตว์ ผมเข้าใจนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ กระดิ่งนี้ก็กดไว้ด้วยก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ GRIZZ Studio ก็ขอกราบลานะครับ สวัสดีครับ